แสดงวิธีคิด 81 ลบจำนวนใดเท่ากับ 76 81 ลบจำนวนใดเท่ากับ 76 เราจะมาดูว่า ในการหาคำตอบนะคะ เราจะดูก่อนว่า 76 บวกกับจำนวนใด แล้วจะได้ 81 76 บวกจำนวนใด เท่ากับ 81 เพราะว่า 81 เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ มีอยู่แล้วก็ลบออกไป แล้วก็จะเหลือ 76 ดังนั้นแสดงว่าถ้า 76 บวกจำนวนใด จึงจะเท่ากับ 81 ในการหาคำตอบ เราต้องการหาตัวบวกนะคะ เราก็จะนำผลลัพธ์ หรือว่าตัวตั้งนะคะเนี่ย 81 มาลบด้วย 76 81 ลบ 76 ทำการลบเลข 81 ลบ 76 76 แล้วนับต่อไปให้ถึง 81 ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 76 แล้วต่อไป 77 78 79 80 81 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 81 ลบ 76 เท่ากับ 5 ดังนั้นจากที่โจทย์ให้มานะคะ เขียนตามที่โจทย์ให้มาค่ะ 81 ลบจำนวนใด เท่ากับ 76 ดูบรรทัดสุดท้ายกับบรรทัดที่อยู่ติดกันทางด้านบนนะคะ มี 81 กับ 81 เหมือนกัน มี 76 กับ 76 เหมือนกัน ดังนั้นจำนวนที่เราจะนำมาเติมก็คืออะไรคะ ก็คือ 5 เติม 5 ก็จะได้ว่า 81 ลบ 5 เท่ากับ 76